สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้กวาดโคนแล้วเลยครับพี่น้อง บาดนี้ก็สิมาแต่ง เฮากวาดโคนนี่ก็ต้องเบิ่งใบเฮาแน่ๆ ครับ เฮาสิเอาดอก ใบเฮาก็ต้องเขียวเข้ม เริ่มเขียวเลยเข้มๆ นะครับ พอดีฝนตกครับ ตกตลอดเลยนี่ นี่ครับ กวาดโคนแล้ว บาดเฮาก็สิมาแต่งแขนงครับ แต่งกิ่งแต่งหยังนี่นะครับพี่น้อง นี่ล่ะ นี่ แนวคนไปซองมาสอนเลย แต่งกิ่งแต่งแขนง เพื่อสิเปิดตาดอกครับ ให้ดินแห้งก่อน ตอนนี้เปิดตาดอกมาได้เยอะครับ หยุดน้ำก็ต้องได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง 10 มื้อพุ้นละ เบิ่งความชุ่มของดินเฮานำครับ ถ้ามันฝนหยุดมันอย่างจั่งสิเฮ็ดดอกได้ครับ ถ้าฝนบ่หยุดก็เฮ็ดยากนะครับ เพราะว่าเฮ็ดธรรมดา เบิ่ง ถ้าฝนหยุดหนาวมากก็สิเฮ็ดดอกได้ นี่ล่ะกวาดโคน อยู่นี่บ่ได้ฉีดยาหญ้านะครับ พี่น้องมาถามมาว่าฉีดยาหญ้าบ่ครับ ตัด นี่แหละ ตัดแล้วก็ไม้กวาดกวาดนี่แหละครับ กวาดกองแล้วก็เผาไปนำ เพราะว่าเขาตัดบ่อย หญ้ามันก็เลยบ่ใหญ่ มันสิมีแต่หญ้าให้หมู หญ้าให้หมูนี่ อยู่นี่มาจากไสพี่น้องสิสงสัย หญ้าให้หมู มาจากขี้งัวครับ มาจากขี้งัวใส่ปุ๋ยคอกครับพี่น้อง นี่หญ้าให้หมูนี่ ใส่ปุ๋ยคอก ใส่บ่หลายแล้วครับ ต้นละสอบยูเรียครับ ใส่รอบทรงพุ่ม นี่ ปีสิมาก็จั่งสิใส่อีกรอบหนึ่งครับ ช่วงใส่พวกปีใหม่ครับพี่น้อง นี่ล่ะ กวาดหญ้า ช่วงนี้พวกทางดินบ่ได้ใส่ บ่ให้ใส่หยังครับพี่น้อง ทางดินบ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังครับ บ่ ช่วงนี้ คือตอนนี้ตัดหญ้าแล้ว กวาดโคนแล้วก็สิแต่งกิ่ง แต่งแขนง เปิดตาดอกครับ ใบแก่ก็สิเบิ่งให้ทุเรียนหยุดน้ำให้มันเครียดก่อน จั่งสิเปิดตาดอกได้ครับ เบิ่งว่าฝนมันสิหยุดบ่ครับ หลังจากตัดหญ้ากวาดโคนแล้วพี่น้องนี่ แต่งแขนง มันบ่แม่นแต่แต่งแขนงนะ เอาไปมาแต่งหอดง่าครับพี่น้อง นี่ แต่งหอดง่าหอดกิ่งครับ ขึ้นไปก็แต่งเลยครับ นี่ บ่แต่งมันก็บ่ได้ครับ ง่าหลายๆ บางทีก็ขึ้นบ่ได้ คาครับ นี่แหละ ขนาดว่าแต่งรอบแรกก็ว่ามันคักเลยนะครับ แต่งกิ่งตอนรอบแรกหลังจากเก็บผลผลิตแล้วนะ บานเสียวดอกก็มาแต่งอีกนี่รอบหนึ่งพี่น้อง แต่ละต้นมึงนี่ล่ะ พี่ จะกิ่งใหญ่ๆ ง่าใหญ่ครับพี่น้อง มันซ้อนกัน มันสุดท้ายก็ออกนะพี่น้อง นี่เห็นบ่ต่ำๆ นี่ นี่ ต่ำๆ นี่พี่น้อง เอาออก เฟี้ยลงดิน นี่ครับ นี่บ่แม่นง่าน้อยๆ นะครับพี่น้อง กิ่งบักใหญ่เลย แต่งให้โล่งให้โปร่ง แต่งมันเสียดายเลยครับพี่น้อง การแต่งกิ่งทุเรียนนี่ แต่งแต่ละรอบนี่ ทีแรกว่าสิแต่งแขนง ขึ้นไปแล้ว ปาดลง เป็นง่าใหญ่ครับนี่ นี่ล่ะ การแต่งกิ่งทุเรียนนี่ทำใจแล้วครับพี่น้อง นี่ล่ะ แต่งแขนง ก็สิเอาดอก กวาดโคน บาดก็สิได้หอบไปถิ่มอีกครับนี่ ขั้นตอนต่อไป บ่ได้เอาไว้เหง้าได้ครับ หอบไปถิ่มอีก หอบไปกองแล้วก็เผาไฟ นี่ พวกนี้ก็แต่ง นี่ครับ ถ้าแต่งแล้วมันสิโล่งสินะพี่น้องนี่ นี่ แต่งแล้วมันสิโล่ง ถ้าบ่โล่งบ่โปร่ง โอกาสดอกก็ออกยากครับพี่น้อง ใบทึมใบหยังออกยาก มันสิออกยากแบบว่ากิ่งใหญ่ๆ นะครับ แสงเข้าบ่ถึงแหน่ มันสิออกยาก ก็ต้องแต่งให้มันโล่งแบบนี้ล่ะ นี่ แต่งให้มันโล่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งต้นมันนี่แต่งพี่น้อง มันสิทึบส่ำใด นี่ล่ะ ต้นนี้มันโล่งเด้อนี่ ต้นนี้แต่งตัดง่าลง ถ้าแต่งขึ้นไปมันสิโล่ง แนมเห็นแบบนี้ครับ โปร่งเลยนี่ ครับ จากใบหนาๆ ก็สิบางเลยครับพี่น้อง นี่ล่ะ เฮ็ดใบทุเรียน แต่ง นี่ มื้อนี้แต่งได้บ่ถึง 10 ต้นครับ ขึ้นใหญ่ ใส่บันไดนะครับ ขึ้นนี่ นี่บันไดแล้วก็เซฟตี้ครับพี่น้อง นี่ต้นนี่ก็ตัดลงหลายกันครับ นี่ครับบันไดนี่ขึ้นนี่ นี่แต่งโล่งๆ ครับ บาดนี้ต้นมันได้แต่งเลยพี่น้อง ได้ใส่เบิ่ง ต้นมันได้แต่ง มื้ออื่นสิแต่งต่อ ต้นนี้แต่งโล่งนี่ บันไดขึ้น บาดต้นมันได้แต่งกิ่งแขนงครับพี่น้อง นี่ นี่ครับแขนง เป็นแขนงเป็นกิ่งข้างๆ นี่ ทึบจังซี่นะครับ ขึ้นไปก็แต่งตัดง่า ฮอดปลายเพิ่นครับพี่น้องนี่ ต้นนี้สูง เอาบันไดขึ้น แต่งแขนงนี่แหละครับ แต่งโล่งโปร่ง ก่อนจะเอาดอกนะครับพี่น้อง นี่ละเทคนิคการแต่งกวาดโคน กวาดโคน กวาดโคนรอบแรกแล้วนี่ก็ ใบก็ขวาดไปแล้วครับ บาดนี้ แล้วมันแต่งลงสิ เฮาก็หอบไปถิ่มอีกครับ หอบไปกองเผาไฟ นี่แหละ นี่ครับที่แต่ง เวลาแต่งขึ้นไปแล้ว โอ้ย ไอ้นั่นก็พอตัด ไอ้นี่ก็พอตัด เพราะว่าเฮาบ่แต่งห่างต้นไป ดอกก็บ่ค่อยออกดีเด้พี่น้อง นี่ เฮาแต่งให้ห่างต้นไปจักเมตรกว่า เป็นเมตรกว่าพุ้นละ แต่งแขนงออกมา นี่ล่ะ ตัดลงมาเป็นน้อยๆ นะครับพี่น้อง นี่ ตัดลงต้นหนึ่งนี่ครับ นี่ต้นหนึ่ง ใบต้นหนึ่ง ใบต้นหนึ่งนะครับพี่น้อง แต่งโป่งแบบนี้ ขนาดซ้ำนี่ก็ยังงายังหลายเลยครับพี่น้อง นี่ปีหน้าได้ตัดอีก นี่ครับ งาขี่กันซ้อนกันนี่ ตัดคู่ปีนะทุเรียนนะครับ งาซ้อนกัน พู้นเวลาตอนนี้บ่ทันปานใดหรอกครับ ตอนขึ้นเอาหน่วยครับ ขึ้นมัดหน่วยนะ โอ้ย หัวบาดเบิดครับพี่น้อง การแพงงาครับ เฮ็ดห่างๆไว้ นี่ครับต้นนี้ สังเกตเบิ่ง ต้นนี้บ่ได้แต่งครับ มื้ออื่นนี่ตัดออก งานี่หลายครับ ซ้อนกันนี่ แต่งฮอดปลายเลยครับพี่น้อง นี่ นี่แหละ เทคนิคการแต่งกิ่งของสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ แต่ละสวนก็อาจสิบ่คือกันครับ เฮ็ดแต่ละสูตรก็บ่กันดอก คล้ายๆกัน ผู้ลางคนก็บ่ใส่ 8-24 ผู้ลางคนก็ใส่ 6-33 ผู้ลางคนก็ใส่ 15-5-20 ก็มีครับ แล้วแต่ครับ แต่ละสูตรคือกันดอก หรือ 8-24 นี่ก็ใส่ปีละเทื่อครับพี่น้อง ก่อนจะเอาดอก เปิดตาดอก ที่นี่ก็เปิดตาดอก พวกสะสมอาหารก็บ่ได้ฉีดหยังมากมายเลยครับอยู่นี่ คนก็ฉีดหลายๆสูตรอยู่ อยู่นี่ใส่เป็นฮอร์โมน อะมิโน โปรตีน แล้วก็แมกนีเซียม แคลเซียม โบรอน แค่นั้นนะครับ ฉีดทางใบครับ ทางใบบ่ได้ใส่หลายอย่าง ว่าแต่รักษาแมลงได้ ปุ๋ยแต่ก่อนเฮาก็บำรุงมา 15 มื้อเทื่อหนึ่งครับ บำรุงใบมา รักษาแมลงได้ ใบก็สมบูรณ์ครับ ปัญหามันก็อยู่หม่องนี้แหละครับ ถ้ารักษาแมลงได้ ใบเฮางามโลดครับ ปุ๋ยเฮาก็ใส่ 15 มื้อเทื่อหนึ่ง บำรุงมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ทางใบก็ฉีดอาทิตย์ละเทื่อ นี่ล่ะ ก่อนสิเอาดอกนะครับพี่น้อง นี่ล่ะ เทคนิคการสิแต่งกิ่งแต่งหยังทุเรียนครับ อยู่นี่นี่สิ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ต้นนี้ มันอยู่เพียงเอิกพุ่นนะครับ นี่ต้นนี้อยู่เพียงเอิกครับ บ่อยากให้ไว้ต่ำนะครับพี่น้อง นี่ ไว้ต่ำใหญ่ขึ้นมาสิได้ตัดถิ่ม เพียงเอิกเมตรกว่าครับ นี่ เห็นบ่นี่ ต้นนี้ก็ปีที่แล้วตัดถิ่ม ปีนี้ต้นนี้ก็ตัดถิ่ม นี่ครับ ตัวนี้มันมีอยู่สองกิ่งครับ นี่กับต่ำนี่ นี่ตัวต่ำๆนี่ ปีสิมานี่ กิ่งนี่ถ้าบ่ติดลูกแล้วพี่น้องนี่ ปีสิมานี่ กิ่งนี่ถ้าบ่ติดลูกอยู่ต่ำก็ตัดออกครับพี่น้อง ตัดออก ตัดออกแล้ว นี่แต่งให้โล่งแบบนี้แหละครับพี่น้อง แต่งแล้วมันสิโป่ง นี่มันสิเอาดอกละลักษณะนี่นะครับ นี่ดอกสิออกมาประมาณนี้ครับ นี่แหละดอกเขาแต่งออกมาจากต้นมานี่นะครับ พี่น้อง สิห้อยดอกอยู่นี่ เกียบมันก็ออกหลายนะครับ พี่น้อง ออกหลายเขาก็สิเอากิ่งนี่บ่เกินสองสามลูกดอก ออกหลายเขาก็เรียกดอกเอาครับพี่น้อง นี่ครับ แต่งงาไว้โล่งๆ โป่งๆ งาใหญ่ๆ หน่อยๆ สิสมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่งาซ้อนกันนะครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ บ่ค่อยดี ถ้าทุเรียนใหม่ๆ นี่ ถ้าซ้อนกันแบบนี้เอาออกเลยครับ ตัวนี้บ่แน่นอน ปีหน้าเอาตัวนี้ออก เอานี่ไว้ ซ้อนกันครับ บิดออกมานี่ ถ้าบ่ติดลูกก็เอาออกนะครับพี่น้อง เอาให้มันห่างๆ กัน เห็นบ่ เดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ่งงาซ้อนกัน บิดออกมา ปีนี้ตัดแล้วครับตัวนี้ นี่ งาเขาไว้หลายแล้วผิดพลาดเด้อพี่น้อง นี่ งาซ้อนกัน ตัดออกเลยมื้อนี้ครับ นี่ซ้อนกันแล้วก็บิดออกข้างกัน งาบ่หน่อยนะครับพี่น้อง ต่อขาเหยียบสบายเลยนี่ นี่มันซ้อนกันเด้อพี่น้อง งาซ้อนกัน ผลสุดท้ายก็แล้วออก นี่แหละ นี่คือเทคนิคการแต่งกิ่งสำคัญครับ คือทุเรียน นี่เห็นบ่ครับ นี่มันซ้อนกันซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันจะบิดออก แต่ว่าตัวนี้มันบ่ซ้อนกันแฮง แต่ว่าตัวนี้มันขี่กันเลยนี่ ซ้อนแล้วก็ตัดออกครับ บ่ซั้นก็บ่ได้ งาใหญ่ปานใดก็ได้ตัดถิ่ม นี่แหละทุเรียนครับ งวดนี้บ่ได้แต่งครับ แต่งอยู่นี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่จักครับสิแล้ว ทุเรียน 40 กว่าต้นนี่ ขึ้นเมื่อยครับ ขึ้นแต่ละต้นบ่ธรรมดาเลยครับ บันไดขึ้นไปพุ้น ไปห้อยอยู่เทิงพุ้น ปวดขาเบิด ที่จริงตัดได้ฮอดปลายก็ฮอด ตัดฮอดปลายได้ก็ตัดเลยครับ ตัดสูงได้แฮงดี เพื่อให้มันแสงเข้าถึง แสงเข้าถึงมันสิเป็นดอกมาเทิงๆ หมดเลยครับพี่น้อง ถ้าแสงลงมาเทิงๆ ถ้าบ่ทึบแฮงสิเป็นดอกมาเทิงๆ เลย เป็นดีครับ แสงบ่ถึง ลมบ่เข้า ดอกก็เป็นยากครับพี่น้อง ทุเรียนทึบๆ บ่อยากเป็นดอก เห็นว่าใบหนาๆ หลายๆ สิ ตอนเขาบ่ได้แต่งสิเอาดอกเลยครับพี่น้อง เนี่ยเบิ่งมันทึบเลยเด้นี่ นี่ เนี่ยเบิ่งทึบเลย ใบงามๆ จังซี่ บัดยามขึ้นไปแต่งเด้อครับ นี่เห็นบ่ครับ ทึบๆ ต้นนี่ มื้ออื่นนี่ก็เอาออกแกงจังป้างหมดเลยครับพี่น้อง ยามแต่งไปแต่เสียดายคือหยังครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แต่งก็บ่ได้ บ่แต่งเป็นดอกก็ยาก ติดยาก แสงก็บ่ถึง เป็นลูกกะโลนนะครับพี่น้อง ทุเรียนมักแสงแฮง แสงเข้าถึง ลมเข้าถึง ลูกโป่งๆ โล่งๆ ครับ ลูกสิได้ติดดีครับ ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับเทคนิคการแต่งกิ่ง แต่งแขนง กวาดโคนแล้วก็แต่งนี่แหละครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ ต่อไปก็สิหยุดน้ำครับ นี่ก็หยุดน้ำนี่แหละครับ แต่ว่ามันก็ตกนะครับ แต่ว่าปีนี้สิหยุดจักมื้อครับ เดี๋ยวมันออกตาปูตาปลาหยุดน้ำเลยจังสิบอกว่า มันสิหยุดที่จักมื้อครับ ขั้นต่ำอันดับแรกก็ประมาณ 10 มื้อครับ รอบแรกเลยครับ 10 มื้อก็สิโซยน้ำจัก 5 นาที 10 นาทีก็หยุดต่อจังซี้นะครับ คือบ่ได้ว่าให้ทุกมื้อ บุคลางคนก็อาทิตย์หนึ่งมาโซยน้ำ แต่ว่าอยู่นี่ก็สิประมาณ 10 มื้อครับ รอบแรก จังสิให้น้ำไปรอบหนึ่งนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ